วยไม่เสร็จอะเออมันสวยไม่เสร็จมันก็คือไม่สวยป่ะกี้ป้ายยาไปหลายคนมากแล้วแล้วเขาทุกคนก็กลับมาบอกว่าเฮ้ยกี้มันดีจริงๆมากขอบคุณมากที่กี้แบบแนะนำตัวนี้นะคะอ๋อ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Cookie Wifey in Command นะคะวันนี้นะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมทุกคนแล้วคือคลินิกที่กี้ชอบไปเป็นประจำเนี่ยคือเขาก็ปิดคือจริงๆคลินิกแบบในพื้นที่สีแดงเข้มอะคือเขาก็ปิดกันแบบทั่วประเทศเลยใช่ไหมทุกคนก็เลยทำให้แบบว่าเฮ้ยฉันไม่สามารถไปคลินิกนวดหน้าทำหน้าได้คือกี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบไปคลินิกมากๆนะคะทุกคนเพราะว่าเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราได้เสียเงินแล้วรู้สึกเราสบายใจอะไรประมาณนี้นะคะเออไม่ใช่ค่ะทุกคนคือปกติเวลากี้ไปคลินิกใช่ไหมกี้ก็ทำแบบพวก
ถังวิตามินซีมาสก์หน้าอะไรแบบนี้แล้วคือหน้าก็จะใสใช่ไหมคือกี้เป็นคนที่ผิวอะแห้งง่ายแล้วก็คล้ำง่ายใช่ไหมเวลาเจอแดดอะไรอย่างนี้แต่ด้วยความที่
คลินิกปิดค่ะทุกคนจะทำยังไงให้หน้าของเรารอดภายใน สิบสี่ วันนี้นะคะก็นี่เลยค่ะหลายๆคนนะคะเรียกร้องมาว่าแบบเฮ้ยอยากให้แบบกุ๊กกี้อยากทำแบบ Skincare อะไรอย่างนี้กี้ก็เลยบอกเฮ้ยอันนี้ก็คือเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ให้กี้เนี่ยได้มาอวด Skincare ของกี้ที่กี้ใช้เป็นประจำนะคะทุกคนคือต้องบอกก่อนว่าพวกเนี้ยนะคือ no sponsor ใดๆนี้ขอย้ำ no sponsor นะคะทุกคนเพราะว่าเป็นอันที่กี้ซื้อเองเสียเงินเองแล้วก็เอามารีวิวเองใช้เองทุกอย่างเลยนะคะทุกคนไม่ได้แบบสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะก็ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Cookie Wifey in Command ก่อนนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนคือการที่เราจะมีหน้าเนี่ยที่ใส มีหน้าที่แบบว่านุ่มชุ่มชื่นสว่างใสแต่งหน้าอะไรก็ติดทนนานติดง่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนคือมันเป็นผิวแบบ
ในฝันของสาวๆหลายๆคนใช่ไหมคือมันก็เป็นผิวในฝันของกี้ด้วยนะคือกี้เป็นคนที่แบบว่าลงทุนในการแบบใช้ Skincare นู่นนี่นั่นอย่างมากนะทุกคนคือ
เราเลือกอันที่แบบเหมาะกับเรามากที่สุดดีกว่าไม่ใช่ว่าแบบผิวมันแล้วแบบไปเลือก Skincare ที่แบบเหมาะกับคนผิวแห้งอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมค่ะเราก็มาเริ่มจากการที่เราเช็ดเครื่องสำอางก่อนนะคะคือผลิตภัณฑ์ที่กี้ใช้เช็ดเครื่องสำอางเนี่ยก็มีเยอะมากเลยนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวกี้จะเอาเฉพาะอันที่กี้ชอบมาให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันเนาะคือ
ผู้หญิงอะเวลาใส่เมคอัพเมคอัพอะไรอย่างนี้คือไหนจะแมสไหนจะฝุ่นไหนจะควันไหนจะ พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคือมันทำให้หน้าของเราเนี่ยเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบบเป็นแหล่งรวมของเชื้อโรคเงี้ยแล้วคือถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ยมันจะทำให้เกิดสิวได้
คือสิวเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้หญิงไม่ต้องการใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องล้างหน้าของเราให้สะอาดนะคะคือกี้ก็มีแบบสองแบรนด์ที่กี้ชอบนะน้ำยาทำความสะอาดเครื่องสำอางก็คือมี Garnier ตัวนี้นะคะทุกคนนี้เป็นฝาสีเหลืองนี่ใกล้หมดแล้วซื้อมาจากเซเว่นนะคะทุกคนคือแบรนด์นี้จะมาเหมือนแบบเป็น first priority เลยนะ Garnier ตัวเนี้ยคือล้างเครื่องสำอางสะ อาดหมดจดมากจริงๆแล้วคืออย่างเช่นแบบ
พวกในใต้ตรงใต้ตาอะไรเงี้ยคือมันก็แบบมันไม่แสบตาด้วยไงทุกคนสามารถเอา cotton bud ชุบแล้วก็แบบกรีดตรงแบบข้างใต้ตาแล้วก็พวกแบบอายไลเนอร์อายไลเนอร์อะไรเงี้ยออกได้นะทุกคนเนี่ยคือดีจริงๆ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเลยนะคะที่เพิ่งซื้อมาอันนี้คือซื้อตามใบเฟิร์นเลยทุกคนคือเหมือนแบบคือนาง present ของได้แบบดีมากจริงๆอันนี้ก็เป็นน้ำยาทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะตัวนี้นี่ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นฟองนมฟองนมใช่ไหมทุกคนแล้วคือข้างล่างอ่ะมันจะเป็นแบบน้ำใสๆคือก่อนใช้มันก็ต้องแบบเขย่าเขย่าเออประมาณนี้อะไรเงี้ยให้เนื้อมันเข้ากันเนาะคือมันก็ใช้ดีแล้วมันก็ไม่แสบตานะทุกคนตัวนี้นะคะของ Senka อ่ะพอพูดถึงการล้างเครื่องสำอางไปแล้วใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งก็คือโฟมล้างหน้านั่นเองนะคะซึ่งโฟมล้างหน้าเนี่ยกี้ก็จะมีสองแบรนด์ด้วยกันที่กี้ชอบนะคะทุกคนก็ตัวนี้เลยนะคือยี่ห้อเนี้ยแบบดีหมดอะเอาจริงๆนะคือเป็นแบบหนึ่งในดวงใจจริงๆอะ Senka Perfect Whip เนี่ยคือไม่ว่าจะสี
ชมพูสี สีเขียว สีฟ้าอะไรเงี้ยคือชอบมากทุกคนแล้วคือ มันใช้ดีมากคือมันสามารถแบบหาได้ทุกที่อะที่เซเว่นเซเว่นอะไรเงี้ยคือหาได้
ราคาก็แบบเฮ้ยมันไม่ได้แพงมากเกินไปแล้วก็เอื้อมถึงได้เนาะแต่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 จะบอกก่อนว่าการที่จะล้างหน้าให้สะอาดหมดจดเนี่ยใช้โฟมล้างหน้าอย่างเดียวมันไม่พอนะคะทุกคนใครหลายคนเนี่ยก็มีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งในการช่วยล้างหน้าคือมือของเราเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะทุกคนกี้ก็มีตัวช่วยนั่นก็คืออุปกรณ์ทำความสะอาดหน้าสองตัวนี้นะคะที่กี้ใช้เป็นประจำนะทุกคนนี้ใช้มาแบบสองปีแล้วอันนี้เป็นของ Foreo นะคะส่วนอันนี้เป็นของ Pyoda นะทุกคนคือหลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยอุปกรณ์ล้างหน้าเนี่ยมันจำเป็นจริงๆหรอทุกคนถ้าใครได้ลองอะไรอย่างเงี้ยกี้เชื่อว่าทุกคนจะติดใจแล้วคือทุกคนจะแบบไม่สามารถกลับไปล้างหน้าด้วยมืออย่างเดียวได้อะเออจริงๆจะบอกเลยจริงๆนะทุกคนเนี่ยมันก็แบบ
อันนี้มันก็จะมีปรับระดับได้สามระดับใช่ไหมมันก็จะสั่นแบบเนี้ยได้ยินปะได้ยินแหละเนาะแล้วก็ปิด
คือครั้งแรกอะที่กี้ใช้เจ้าตัวอุปกรณ์ล้างหน้าพวกเนี้ยอะครั้งแรกที่กี้ลองใช้เลยนะคือตัวนี้นะคะซื้อมาจากที่อเมริกาใน Duty Free คือพอแบบพอโฟมล้างหน้าปุ๊บแล้วพอใช้เจ้าตัวเนี้ย
แล้วก็ถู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 ไปอ่ะแล้วพอล้างหน้าด้วยน้ำอ่ะ
คือหน้ามันเนียนมากทุกคนหน้ามันแบบมันนุ่มมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะอาดหมดจดจริงๆแล้วคือแบบเวลามีใครถามกี้อะว่าแบบเฮ้ยควรจะซื้อดีไหมคือกี้บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ควรจะซื้ออย่างยิ่งเลยนะคะทุกคนคือถ้าใครได้ลองใช้แล้วจะไม่สามารถกลับไปล้างหน้าด้วยมือเปล่าได้เลยจริงๆกี้ป้ายยาไปหลายคนมากแล้วแล้วเขาทุกคนก็กลับมาบอกว่าเฮ้ยกี้มันดีจริงๆมากขอบคุณมากที่กี้แบบแนะนำปลื้มใจมากค่ะทุกคน อ๋อโอเคแล้วก็ลืมบอกไปว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยมีอีกยี่ห้อหนึ่งนะที่กี้ใช้อ่ะนั่นก็คือยี่ห้อนี้นั่นเองนะคะเป็นยี่ห้อ Primary อันนี้เป็นแบรนด์ไทยนะทุกคนอันนี้เป็นกระปุกที่สองแล้วแหละนี่อันนี้ <laughs> กระปุกที่สอง อันนี้คือกระปุกที่สองแล้วนะที่ใช้อะคือจะบอกว่า packaging เขาแบบดีมากค่ะทุกคนแล้วคือโฟมล้างหน้าของเขานะฟองมันไม่ได้เยอะมากนะแล้วก็แบบคือกลิ่นมันอะมีความแบบเป็นธรรมชาติธรรมชาติมากๆเลยนะทุกคนคือดมกลิ่นอะแล้วมันรู้สึกว่าแบบ มันได้กลิ่นความเหมือนเราอยู่ในป่าอะไรประมาณนี้ Review Your Skin นะคะ Deep Cleansing Gel นี่นะคือข้างในอ่ะเขาจะมีแบบรักษาความเป็นธรรมชาติมากทุกคนจะมีแบบแบบเป็นที่กันกระแทกน่าจะเป็นผักตบชวาหรือเปล่าคือเปิดมาคือกลิ่นแบบธรรมชาติมากทุกคนเหมือนอยู่ในห้องซาวน่าแบบห้องซาวน่าที่เป็นไม้ๆอ่ะเออที่ซื้ออันเนี้ยมาเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าดูในช่องของน้องโจปลื้มเว้ยแล้วแบบเฮ้ยคือน้องอ่ะเป็นคนที่ป้ายยาได้ดีมากๆจริงๆก็เลยแบบไม่ไหวจริงค่ะพอซื้อมาลองแล้วคือติดใจหนักมากนะคะไงก็ขอบคุณน้องโจปลื้มด้วยนะที่ พอได้มาใช้จริงๆเออมันดีจริงๆค่ะทุกคนต้องไปตำนะคะอันนี้ค่ะต่อมานะคะก็หลังจากที่เราล้างหน้าอาบน้ำอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมคะหลายๆคนก็คงจะแบบทาคงทาครีมอะไรอย่างงี้กันใช่ไหมแต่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 อย่าเพิ่งรีบทาครีมนะคะทุกคนใครที่แบบว่ายังพอมีเวลาอยู่นะคะก็สามารถนำแมสแบบเออที่แมสหน้าอย่างเงี้ยนะมาใช้ได้อันนี้จะเป็นของ Amazing Grace นะคะอันนี้คือเป็นแบรนด์ที่ใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะทุกคนคือเขาจะมีแบบมีหลายแบบมากอันนี้คือเกี้ยวมาให้เป็นตัวอย่างนะว่าอันนี้เป็นหนึ่งในอันที่กี้ใช้เพราะอันอื่นคือกี้ใช้ไปหมดแล้วอันนี้จะเป็นเหมยซื่อเหมย ทรี พี Charcoal Mask นะคะคือมันจะเป็นแมสแบบสีดำๆอ่ะคือได้ทั้งหน้าแล้วก็ลามไปถึงคอเลยนะทุกคนคือเขาจะมีสามซองให้มานะ นี่อันนี้จะเป็นสามซองให้มาจะมีทั้งหมดแบบสาม step นะคะทุกคนคือบางคนแบบมาสแค่หน้าไงสรุปว่าหน้าคือขาวใสแต่คอยังดำอยู่เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้นะคะ
เนี่ยแมสทั้งหน้าและแมสทั้งคอไปเลยคือพอเปิดหน้าออกมาคือหน้าใสมากทุกคนแล้วคือหน้าชุ่มชื้นมากจริงๆนะคะ
เดี๋ยวกี้ลง ไอ จี เอาไว้ตรงนี้แล้วก็ในแบบใน description ด้วยเนาะเพื่อนๆจะได้แบบเออเข้าไปศึกษาเข้าไปดูได้เผื่อใครแบบเอออยากลองใช้อะไรถ้าเกิดใครนะคะที่ยังพอมีเวลาอยู่บ้างเงี้ยก็สามารถใช้เจ้าเครื่องนี้ได้นะทุกคนกี้ว่าคนน่าจะแบบเคยเห็นตามคลินิกใช่ไหมเครื่องเนี้ยกี้อ่ะก็ซื้อมาไว้ใช้เองที่บ้านเลยนะทุกคนเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเอ่อ Cryo นะทุกคนคือมันจะให้ความเย็นที่หน้าอย่างเช่นแบบเวลากี้แมสหน้าไปด้วยไงคือก็อาจจะใช้ตัวนี้ควบคู่ไปด้วยนะทุกคนมันทำให้แบบเซรั่มของแบบแมสหรือว่าเซรั่มที่เราฉีดลงไปอ่ะเออมันทำให้แบบมันเข้าไปในผิวมากยิ่งขึ้นแล้วมันให้ความเย็นด้วยไงเออมันทำให้หน้าเราสบายขึ้นมากๆเลยอันนี้นะคะ
ลองไปหาดูกันได้ในทั้ง Shopee Lazada หรือว่าลองพิมพ์ไปในแบบเอ่อแฮชแท็กใน ไอ จี ก็ได้นะเครื่อง Cryo อะไรเงี้ยอันเนี้ย
ต่อมานะคะก็จะเป็นขั้นตอนการลงครีมบำรุงผิวนะคะทุกคนอย่างเงี้ยคือกี้ใช้หลายตัวมากนะคะทุกคนคือมันแล้วแต่ด้วยว่าแบบ
เราใช้กลางวันหรือกลางคืนแล้วตอนนั้นผิวหน้าของเราอ่ะเป็นยังไงอยู่คือกี้อาจจะเป็นคนที่แบบผิวแห้งง่ายแล้วก็ผิวแบบไหม้ง่ายคล้ำง่ายมากๆเวลาแบบไปเจอดงเจอแดดอะไรอย่างเงี้ย นะคะคือ
อย่างแรกที่กี้ใช้เลยนะก็คือน้ำตบนะคะทุกคนนี่กี้ใช้ของตัวนี้ค่ะ Senka Deep Moist Lotion คือกี้ไปเจอมาที่ Eve and Boy ทุกคนคือตัวนั้นอะคือ Skincare ของกี้อะน้ำตบอะเออมันหมดพอมันหมดปุ๊บใช่ไหมคือกี้ก็อยากจะลองยี่ห้ออื่นที่แบบราคาไม่ได้แบบเวอร์วังหรือแบบแพงเกินไปคือตอนนั้นอะบอกพูดตรงๆเลยตอนนั้นไม่ค่อยมีเงินพอไม่ค่อยมีเงินปุ๊บเราก็ต้องหาแบบของที่มันแบบเราพอจะแบบควักจ่ายได้ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่แพงเลยนะทุกคนคือเขาจะให้เขามันจะมีทั้งหมดสองตัวอันนี้จะเป็นน้ำตบแบบเป็นน้ำใสๆนะแล้วก็อันนี้จะเป็น Deep Moist Emulsion นะคะทุกคนจะเป็นของ Senka กี้ก็ได้ซื้อเจ้าตัวนี้มาด้วยเป็นของ Senka เหมือนกันอันนี้มันจะเหมือนแบบใช้ตอนกลางวันนะทุกคนมันจะเป็นเอ่อ Senka White Beauty Glow ยู วี Cream เหมือนเขาจะผสมแบบ อ๋อไม่โฟกัสเลยอ่ะนี่คือเขาก็จะผสมครีมอ่ามีสารกันแดดมาให้ด้วยนะทุกคนเนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยนะเมื่อกี้ควักออกมาทาให้ดู นี่ อันนี้ก็คือมันเนียนมันแบบซึมเร็วมากทุกคนคือกี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ผิดหวังอะที่แบบซื้อมาแล้วคือราคาไม่ได้แบบแรงไม่ได้แบบหลักพันอะไรเงี้ยคือหลักร้อยอะทุกคนของแพงอะมันก็อาจจะแบบไม่ได้ตอบโจทย์เราเสมอไปนะทุกคนบางครั้งของที่ราคาแบบเฮ้ยลงมาหน่อยแต่คุณภาพดีอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มว่ะแล้วมันทำให้เราอะอยากจะกลับไปซื้อของยี่ห้อนั้นอีกนะคะแล้วก็ Skincare อย่างนึงนะคะนี่คือกี้ก็จะแบบสลับกันใช้บ้างไม่ใช้บ้างคือแล้วแต่จะเป็นของแบรนด์ Primary เหมือนกันนะคะทุกคนนี้จะเป็นกระปุกที่สองแล้วอันนี้หมดแล้วเป็นแบรนด์เดียวกับโฟมล้างหน้าอันนี้แหละเออแล้วคือเหมือนเขาอะสกัดมาจากแบบข้าวอะเออประมาณเนี้ยทุกคนเขาสกัดมาจากข้าวนะทุกคนกี้อะใช้แล้วรู้สึกว่าชอบที่ถึงแบบซื้อกระปุกที่สองมานะคะทุกคนมันทำให้ผิวหน้ากี้เนี่ยกระจ่างใสแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นมากๆเพราะอย่างที่บอกใช่ไหมกี้เป็นคนที่แบบผิวแห้งผิวแห้งง่ายมาก
เนี่ยตัวเนี้ย packaging ของเขาอ่ะมันน่ารักมากทุกคนมันแบบหรูหรามากจริงๆแกะให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมมันมีความแบบเป็นฟอยล์สีส้มๆแล้วก็พอแงะออกมาปุ๊บคนเนี่ยข้างในอ่ะมันเป็นลายกุหลาบเว้ยคือเขาแบบใส่ใจรายละเอียด packaging อะไรแบบทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติมากๆขนาดแบบดมเข้าไปอ่ะกลิ่นยังหอมอ่ะเพื่อนๆจริงๆ
ใครที่แบบผิวหน้าแห้งอ่ะคิดว่าควรจะตำอย่างแรงเลยนะคะอันต่อมานะคะก็อันที่กี้ใช้นะ Skincare ที่กี้ใช้เป็นประจำนะคะกี้ก็จะใช้เจ้าตัวนี้เลยค่ะ Nu Skin Instablanc Face Whitening Milk นะคะตัวนี้คือตัวนี้กี้ไม่ได้เป็นคนซื้อมาเองหรอกคือแม่กี้เป็นคนให้มาพอแม่กี้เป็นคนให้มาใช่ไหมกี้ก็เลยอ่ะโอเคโอเคใช้ก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เคยได้ยินยี่ห้อเนี้ย Nu Skin มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วคือเนื้อครีมมันอะครั้งแรกที่ใช้อะรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อครีมดีมากอะทุกคนมันแบบซึมเข้าผิวแล้วแบบมันไม่ต้องรอนานอะก่อนที่จะแต่งหน้าแล้วมันผสมกันแดดด้วยอะทุกคนมันแบบหอมแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบมันเนียนมันนุ่มมากมันทำให้แบบหน้าของเราอะ แบบจับเครื่องสำอางอยู่แบบดีมากจริงๆอะทุกคนนี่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 มีอีกตัวหนึ่งที่ใช้นี่ตัวนี้เลย อันนี้นะคะจะบอกว่าราคาค่อนข้างแรงแต่ว่าก็ซื้อมาใช้นะทุกคน เป็น Claire Triple C Skin Booster Treatment Pad นะคะ ตัวเนี้ยคือกี้เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนน่ะน่าจะเคยเห็นแบบเขายิง ad มาโดนบ่อยมาก คิดว่าแหละคิดว่ามาโดนบ่อยมากนะ เขาบอกว่ามันเหมือนแบบมันไม่ต้องไปคลินิกเลยอะใช้ตัวเนี้ยแล้วซึ่งมันมีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะ แต่ว่าในเซเว่นอีเลฟเว่นนะมันจะเป็นแบบเป็นซองๆนะทุกคนมันไม่ใช่แบบกระปุกกระปุกนี้นะ ตัวเนี้ยมันดีมาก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 จริงๆนะคะ เพราะว่ากี้ใช้แล้วกี้รู้สึกว่าหน้ามันขาวใสขึ้นบางครั้งแบบโดนแบบแดดสะสมมาเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วพอใช้ปุ๊บอะคือมันก็ไม่ได้แบบเห็นผลเลยทันทีนะประมาณสักสามวันเนี่ยหน้ามันใสขึ้น แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยไม่ได้แบบใช้ทุกวันนะ เพราะว่ามันเป็นสารสกัดเข้มข้นมาจากพวกแบบลามอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะเข้มข้นมันไม่สามารถมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ทุกวันนะตัวนี้มันข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้
ไม่ได้ใช้แค่แต่หน้านะ มันสามารถใช้ตามแบบรอยดำตามตัวอย่างเช่นแบบรักแร้ก็ได้ ตามข้อพับก็ได้ ตามเข่าอย่างเงี้ยก็ได้นะ บางคนแบบ
ขาวดำอะไรเงี้ยนะแบบหน้าสวยขาสวยขาขาวหน้าขาวแต่ว่าขาวดำก็สามารถใช้ได้นะทุกคนมันก็จะเป็นแบบ
มันเป็นอย่างนี้ เออ มันใช้ได้สองด้านนะทุกคน ก็จะมีด้านแบบเป็นตะปุ่มตะป่ำแล้วก็เป็นด้านที่แบบว่าเอาไว้เช็ดพวกแบบสิ่งสกปรกออก อันนี้ขออนุญาตไม่ใช้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเสียดาย เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ดีกว่า ราคาค่อนข้างแรงแต่ว่าคุ้มมากแน่ คุ้มมากจริงๆนะคะ
เอาละค่ะ ก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะที่กี้ใช้นั่นก็คือ Laneige Facial Care นะคะ คือกี้ก็ใช้แบบตัวนี้ก่อนนอนนะคะ เป็น Lip Sleeping Mask นะคะตัวนี้มีแบบในบ้านกี้มีหลายกระปุกมากทุกคนมันก็เลยแบบดูไม่ค่อยใช้ไปเยอะเท่าไหร่ ก็คือเอามาแบบทาปากนะคะ ก่อนนอนก่อนนอน หรือว่าก่อนทาลิปสติกก็ได้นะตัวนี้ พอตื่นมาปุ๊บ คือปากมันก็นุ่มชุ่มชื้นปั๊บเลย เพราะว่าบางคนเนี่ยแบบหน้าสวยผิวสวย แต่ปากอะเป็นขุยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคนมันก็จะสวยแบบสวยไม่เสร็จอะเออมันสวยไม่เสร็จมันก็คือไม่สวยป่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะหน้าของเราก็มันก็ต้องให้ครบถ้วนทุกอย่างนะคะทุกคนซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบใช้ของราคาเวอร์วังแบบเวอร์มากเนี่ยซึ่งราคา Skincare พวกนี้นะคะกี้เชื่อว่าสาวๆทุกคนอ่ะคือก็สามารถเอื้อมถึงได้แหละเพราะว่ากี้เลือกมาแล้วมันไม่ได้ราคาสูงมากเกินไปนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะใครที่ชอบคลิปกี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Cookie Wifey in Command ด้วยนะคะก็กี้จะลงรายละเอียดเอาไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะว่ากี้ใช้อะไรอะไรยังไงบ้างแต่อาจจะไม่ใช่แบบ detail จ๋าอาจจะเป็นแค่แบบช่องทางการสั่งซื้อหรืออะไรคือกี้ไม่ได้อะไรจากการที่แบบว่าโปรโมทให้พวกนี้นะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เคยแบบเล็งอะไรไว้แล้วแบบยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะคะแล้วมาดูคลิปกี้พอดีก็เฮ้ยอาจจะเหมือนแบบประกอบการตัดสินใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะแบบความมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะก็ยังไงนะคะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะสำหรับช่อง Cookie Wifey in Command ไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ